มาเยี่ยมย่นค่ะ
เออมาเยี่ยมยศลุก
อ่ะปล่อยปล่อยเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้อไม่กลัวอ้อไม่กลัวมันกัดหรอก
ไม่ไม่กัด
ไม่ไม่กัดมา
แต่ตามองก็ไม่ค่อยเห็น
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
ไหนดูแผลสิลูก
เดี๋ยวนอนดิลูกดูแผลหน่อยดิลูก
อืมมันก็ดูดีนะพี่หนึ่งนะมันก็ดู
มา
ไม่ใช่ยังมอง
ไม่น่ากลัวนะ ฮะ
ยังมองไม่
โอ้โ
ไอ้
เห็นแผล
ห
อ่า
มันยืน
แต่
เขา
อยู่ไงเรามองไม่เห็น
ที่เขา
ได้เสื้อมาตัวหนึ่งเพราะว่าซื้อเพราะว่า
เพราะว่าซื้อเขาเพราะว่าเขาเขาต้องรัดใช่ไหม
มันเลีย เขาทั้งรัด
ตอนนี้เขาบอกรัดไม่ได้เขา
รัดแล้วมันเป็นหนอง
รัดแล้วมันอับ
มัน
แผลมัน
อ๋อ
อาบ
จะเน่า
มันอาบอืม
เนี่ยมันเป็นหนองเนี่ย
เขาก็เลยให้ใส่เสื้อเอา
เขาก็เลยว่าเลยซื้อเสื้อแล้วก็
ทำแผลให้ คราวนี้ไอ้วันแรกที่พาไปหาหมอมันเกาใช่ไหมมันก็โดนก็คราวนี้เราทำไงไม่ให้เกา
อ๋อ
ไปลูกไปนอนไปลูกไป
อืม
นอนดิ
เออให้ให้ให้มัน
ที่ที่
ไม่แล้วถ้านอนเนี่ยเดี๋ยวดูแผล
นอน ให้เขานอน
นี่นี่นอนตรงนี้ลูก
อ่ะนอนเลยนอนนะ
นอนตรงแล้ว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 
นอนดินอน
แม่เปิดพัดลมให้
วันนี้มานอนนี่เปิดพัดลมให้
อ่าเขาเขานอนเขานอน
อ่ะอ่ะนอนดิ
อ่ะอ่ะมามานอนตรงนั้นก็ได้ลูก
อ้าวอ้าวอ้าว เออ
มานอน
<laughs>
มาเดี๋ยวเขานั่งด้วย ลุกก็ยากลุกก็ยาก
เหมือนกัน
ไหนนะ
แต่แก่แล้วลุกขึ้นยากเดินยาก
มาไหนดูดิ ลูกขอดูหน่อยเนาะ
โอ้ไหนดูสิลูก
นะนะขอดูดูดูหน่อยเออดูนิดหนึ่ง
นอนดิ ดูนิดนึงลูก
อ
นี่อ่ะ
นี่
ื
นี่นี่นี่
ม
เขาเขาบอกว่าให้ใส่เสื้อเอาไม่ให้ไม่ ถ้ารัดแบบหมอเอกชัยอ่ะ
วันนั้นน่ะ มันมีมันมีหนองนิดหน่อย
แต่หมอเขายังแปะอยู่นี่ใช่ไหม
แปะค่ะ
เออ
หมอเขาไม่ได้ไปทำเป็นแผลเปิดใช่ไหม
ยังยังยัง
แปะแต่ว่าไอ้ที่จะพันมันรอบตัวแบบที่ไม่พัน
มันต้องพันเพราะว่ามันออก
เท่ากับว่าก็ยังยังไม่แห้งดีพูด
เขาให้ใส่เสื้อ
ยังยังยัง
ง่ายๆว่า
อ่ามันยังไม่แห้งแต่ตอนนี้หมอให้ยามาสองตัว
ใช่ แต่หมอเขา สองตัว
เหรอ
จ้ะให้ยามาก็ดีมาก
เขาบอกว่า ยาที่หมอที่ให้มามันเป็นยาฆ่าเชื้อ
ยาแก้อักเสบ
อืมอืมอืม
ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียว
แล้วก็ให้ยาแก้อักเสบกับ
เขาเอายาแก้ลด
ยาแก้ปวด
ลดลดอาการปวด
อืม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 
เออเนี่ย
อ่า แล้วก็ให้เสื้อวันนั้นไปที่ให้พัน
มาตัวหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลที่โพแจ้ใช่ไหมคะ
หนึ่ง
เออแต่ถ้ายาหมอเลย
ใช่ ก็
อ๋อ
หมอเล่หมอเล่หมอเล่
เดี๋ยวหมอเลเขาบอกว่าไปที่พี่ให้พันหนึ่งอ่ะ
หมอเล่นั่นแหละ เขาบอกให้ไปล้างทุกวันเขาจะได้ดูแผลมันทุกวันจะได้ไปล้างทุกวันเนี่ย
ก็ ก็ หมดไปเก้าร้อยเดี๋ยวเก็บบิลไว้ให้แล้วไอ้เรื่องที่ไปล้างแผลสามสี่วันอ่ะวันละสองร้อยอ่ะไม่มีปัญหาออกเอง
ไม่มีปัญหาตรงนั้นอืมบอก ไม่หาเออหมอให้ไปล้างทุกวัน
โอเค
ไม่เป็นไร
ไม่มีก็เลยไปล้างบอกผมจะมาล้างทุกวันเขาบอกเออมาล้างทุกวันเขาได้ดูแผลด้วย
เท่ากับวันนี้ก็ไปใช่ไหมคะเมื่อวานไม่ได้ไป
ไป
เมื่อวานไป
เมื่อวานไปวันนี้ก็ไปแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อแต่ว่า เอาวันนี้ไปมาแล้วด้วย
ไปมาแล้วแล้วเขาก็แปะให้ใหม่
อ๋ออ๋อ
อืมแล้วคราวนี้เขา
อืม
เออพ่อปล่อยพ่อปล่อย
บอกมันดีขึ้นแล้วเขาบอกมันดีแต่ว่าถ้าไงก็ไปทุกวันเขาจะได้เห็นแผลมันแผลมันลดลงลดลงไง
ว่ามันแห้งหรือยัง
แห้งยังแล้วเขาก็จะนัด
แต่
ไอ้ที่เขานัดทุกวัน
ตัดไหม
อ๋อ
เนี่ยเขาจะต้องการดูแผลมันเพราะว่า
เขาต้องการดูแผลว่าขอให้มันหายสนิท
พอแผลที่ผ่าตัดมามันช้ำ
มันช้ำ
อ๋อ
เนื้อมันมันเหมือนกับเนื้อไม่ค่อยดี
คือคือ นั่น
เขาพูดงั้นเขาบอกว่าแต่ก็โอเคใช้ได้แต่ว่า
อืม อืมอืมค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ไม่ปวดไม่อะไรเดินไปขี้ไปเยี่ยวได้
นี้ว่า อืม เออเนี่ยพอพอมาทำแผลแบบนี้เขาเขาไปได้
แค่นั้นค่ะ มาทำแผลแบบนี้ เขาไปได้
อืม
เพราะปกติเขาไปขี้ข้างนอก
ตอนนี้ก็ปล่อยเขาได้แล้วเพราะ
ปล่อย
อ่ะผม
ว่า
เขาได้
พยายามจะไม่ให้เขาเดิน
ปล่อยปล่อยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนเนี้ย
แต่เดินก็ต้องไปกับเขาด้วย
ก็คือ
ใช่ใช่
แต่เขาขี้ไม่ให้ออกถ้าเกิดว่าเราไปอ่ะ
ให้เขาได้เดินได้ ไม่ใช่หรอกตอนนี้ไปได้แล้วเพราะว่าช่วงที่
เข้าใจ
ห้ามไม่ให้ไปช่วงแรกๆกลัวแผลมันอักเสบใช่ไหม
เออใช่ใช่แผลมันอักเสบใช่
แต่ว่าตอนนี้แผลมันเริ่มดีมันให้เริ่มให้ให้เดินได้เพื่อให้มันแผลมัน
เออนี่ไง ก็เนี่ย
ใช่เขา
ได้ ได้ได้เหมือนเหมือนกับคนขาคนอะไรใช่ไหมที่มันต้องเดิน
ก็ใช่
ค่อยๆอ่าใช่ใช่
บ้างอะไรบ้าง
ช่วงช่วง
อ่ะเออ
เพราะว่าเขาหมอหมอนนท์เขาบอกว่า
ช่วง หมอหมอเลบอกว่า
เขาอาจจะเจ็บมั่งเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ยาลด
ไปทุกวันนะยันวัน
ใช
ยาแก้
ศุกร์
่ใช่ใช่
ปวดเขาบอกเราไม่ได้
ใช่
เขาก็ให้
อืม
ใช่ใช่
ยาแก้อักเสบกับไอ
ใช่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 
อืม
กับ
ใช่กับกับ
ยาลดปวดแต่ให้กิน
แล้วแล้วเขาบอกที่ให้ไปทุกวันนี้จนถึงวันศุกร์นี่เพราะอะไรเปล่าเขาอยากดูแผลมันทุกวันว่ามันลดลงไหม
ก็ไปทุกวันแล้วพอวัน วันศุกร์อ่ะ